สวัสดีค่ะ โอ้โห อากาศดีดีมานี่ แสงสีได้ เห็นแต่เด็กๆสองตัว อากาศดีมากเลย เสียงนกฮ้องแก๊กๆอยู่หยาดของนำโชค แก๊กๆแก๊กๆอยู่ต้นไม้นั่น ต้นที่หกนะเด้บินเบิ่นอู้ยสวยจังเลยคิดถึงลูกจังเลยเช้าพิคุล่ะเพิ่นนะบินเฮินอยู่ค่ะ โอ้เห็นได้สิเห็นได้สิบินให้เบิ่งอีกบ่ ป่าสวยมาก ไหนไหนเห็นไหมเห็นไหมนู่นไหนบินอยู่นู่นมองไม่เห็นเลย บินอยู่บนยอดไม้นั่นน่ะไม่ใช่โชคดีก็ น่าจะเป็นโชคดี หมูหมูพุยพี่ของนำโชคแตกสวดๆอยู่ค่ะ สิพามาเบิงบักเดือลูกสุดท้ายเมื่อท่านได้เก็บเมื่อวานนี้ โอ้โห สงสัยต้องเก็บแล้วล่ะมันแตก อือหือเดี๋ยวสิพาไปเก็บบักทั่วหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ โอ้ยลมแห้งแห้ง อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศสวยมากเลยวันนี้ อากาศดีเย็นสบาย แดงไม่ยอมกินข้าวทำไมไม่กินข้าวลูก ได้ยินแต่เสียงค่ะโอ้ยกินหอดเด้ พูนะพูนะโอ้ยบินเวินเวินอยู่เนาะ กินหอดน้ำโชคน้ำโชคมันบินบ่เก่ง ปีกมันหักนะมันก็เลยฝังไปในสมองว่าปีกมันหักเนาะค่ะเนาะโอ้ยกินหอดลูก พี่แดงทำอะไรคะ ไปเก็บถั่วช่วยมาแม่ไหมลูกปะไปเก็บถั่วเป็นไรลูกเป็นไร เป็นไรคะ เป็นไรหนูน้อย ไปค่ะพาไปเก็บบักถั่ว ฟ้าสวยมากวันนี้ เสียงเด็กๆร้องกัน อยู่น้ำกันเป็นขั้วหักกันคืออย่างเจ๊กเจ๊กแก๊กเต็มอยู่อะไรลูกอะไรไม่ไม่นะลูกนะน้องจูนไม่เอานะลูก แต่ดื้อดมหาอะไรกันสองหนุ่มสองสาวเนี่ย บักพริกกำลังจะแดงแล้วเด้อบักพริกเริ่มจะแดงหน่อยนึงแล้วค่ะ แดงตึ๊บปิ้วเลยเนี่ยคิดถึงน้องโอ๊ยโหย <laughs> ส่วนซื่อๆกับเฮียเนาะ ดกบ่ค่ะดกบ่กันนะ พริกดกดกคักดกแน่ ได้ยินเสียงนกบ่ได้ได้หูเผอเวอร์หูผึ่งนะ หูผึ่งคนเคยเลี้ยงเนาะก็คิดฮอดเป็นธรรมดา เช้าพิกุล่าโอ้ยบินเหินไกลข้างหน้าไปสวยสวยสวย บักพริกจะพามาเก็บถั่วเด้อค่ะเด้อเก็บถั่ว ที่ตำกินกันนะบักถั่ว เอ้ยเข้าเจ้าบอกว่าให้เก็บไหม หมุนหมุนมันมา <laughs> มัว พี่เจ้าหมุนเอาเด้อเจ้าอย่าเด็ดเด้อเดี๋ยวมันดอกมันสีหลวงพอนะโอ้ยจักเลี้ยว <laughs> ไม่ได้เก็บบักทั่วโดนละแต่มันเพียหลายหลายเนาะก็สิได้ หมุนขี้แตกขี้แตนใส่กันกับบัดนี้แหละเพียเอ้ย วิธีเก็บถั่ว นี่ก็ใช่นะคะเยอะไหมพอได้เนาะ หมุนค่ะหมุน ก็สิได้หมุนเอาคือว่าล่ะ <laughs> หมุนนะคะหมุนโอ้ยตายด้วง อันนี้ก็คือเสียบไปสันเนาะโอ้ยออกมาหน่อยสิคะ ปุ่นน่ะเพียขึ้นเต็มเลยค่ะเพียเห็นไหม ซุ่มกับเห็นดอกกล่องนางงามค่ะเห็ดเอาใจยาก ถอยออกมาห่างๆสิคะมันก็จะได้ ล่วงเลยค่ะล่วง โอเคเก็บถั่ว ไปแล้วค่ะ อย่างนี้แต่เสียงห้องเพิ่นน่ะอุ้ยเบิ่งมันยืนเบิ่งตั้งสารอยู่ทั้งใบใหม่อาจจะบ่เห็น แพ้แวอยู่ยืนเบิ่ง มันเห็นเลี้ยงค่ะมันก็เลยหักมันก็เลย เอ๊ะเป็นหยังคือเลี้ยงมันวะ เลี้ยงสองตัวแล้วเนาะ เช้าพิกโกล่าโอ้ยเพิ่นอายุสูงๆปลายใหม่ก็จะบ่เห็นหรอกค่ะ ถ้าบ่ซูม เดี๋ยวเด้อ พูดตัวดำๆทั้งปลายใหม่เพิ่นกันเนี่ย จะซูมอีกนิดนึงสิเห็นวะ โอ้เห็นเป็นปลายใหม่ค่ะมันเห็นจังใดนี่ พูนกระดกเด็กดกเด็กอยู่บินนะลูกบินให้ดูหน่อยสิลูก นั่นเดเห็นปะดินดองเด้งดองเด้งอยู่นั่นค่ะ เช้าพี่ก็ล่ะเพิ่นนะ เพิ่นนะนานไปแล้ว ไป เขากับมาโพเบิ่งกันเนาะ ไปแดงไป ไป ลาก่อนเด้อแดดจะหมดแล้วไปก็ลูกไป น้องจุนจอมซนน้องจุนจอมซนกับพี่แดงคนสวย จะเรียกเป็นคนหรือเป็นตัวพี่แดงสาวสวย น้องจุนจอมซนน้องจุนจอมซนซนมากเลยซนมากเลย ไปแล้วค่ะยุ่งกัดอีไหลแล้วก็หมักไปค่ะไป บรรยากาศหลังบ้านโล่ง พอเบิ่งได้อยู่เนาะช่วงนี้ บ้านกลางบ้านสวยๆอ่ะหลังบ้าน <laughs> สวยปะ ฟ้าสีฟ้าฟ้าสวยมากเลยวันนี้สวยจริงๆค่ะสวยมาก หยุดอยู่ที่น้อง จำซนสองตัว น้องจุนทำเป็นแอบมองไม่เห็น <laughs> ไปแล้วค่ะพาจุนไปกินข้าวละ